วัสดีครับทุกคนเราอยู่กันที่เนี่ยอาคาร นะปฏิบัติธรรมนะพรหมรังสีนะเป็นอาคารจอดรถของวัดระฆังนะครับใครที่มีรถส่วนตัวนะครับก็สามารถนำรถมาจอดที่นี่ได้นะครับผมนะ ก็ เเข้ามานะใกล้ๆนะครับผมก็จะถึงนะฮะบริเวณนะครับวิหารวัดระฆังเลยนะครับผมนะตรงนี้นะครับเดินเข้าไปนะจะอ้อมไปด้านหลังนะครับ นะครับ นี่ ก็ มากันหลายครั้งแล้วนะครับผมก็ถือโอกาสอัปเดตราคาวัตถุมงคลกันหน่อยนะครับผมสำหรับวัดระฆังโฆสิตารามนะครับทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่นะครับผมนะถึงกันแล้วนี่เลยนะเดี๋ยวเราเข้าไปด้านหลังกันตรงนี้นะครับจุดไหว้พระนะพระอุโบสถพระวิหารสมเด็จนะครับผมนะนี่ อยู่ตรงนี้นะครับวัตถุมงคลนะทำบุญถวายสังฆทาน นะครับ นี่ถ้าเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็น จุดถวายสังฆทานนะครับอยู่ด้านนี้นะ นี่อยู่ตรงนี้นะครับนะ ถวายสังฆทานด้านนี้เลยนะครับก็ จันทร์ถึงศุกร์นะ เก้า จุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบหกจุดสามศูนย์ นะถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนะครับตฤกษ์ก็ แปดจุดสามศูนย์ ถึง สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ นะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นจุดบูชาวัตถุมงคลนะ รุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบสองปีนะครับอยู่ด้านนี้นะ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดปีรูปเหมือน หมื่นห้านะ เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสองปีนะปีสามเจ็ดนะเป็นเหรียญ รูปเหมือนสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะอันนี้ก็เป็นพิมพ์รูปเหมือน นะครับหนึ่งร้อยบาท อันนี้เป็นพิมพ์คะแนนนะ
พวกแบบยี่สิบบาท เป็น
พิมพ์คะแนน อันนี้เป็น บัวตูมนะเป็นบัวตูม
ของค่ะ
ด้านหลัง ปั๊มตายาง ด้านหน้าเกศบัวตูม
นี่เป็นเหรียญเลยนะ ใช่เป็นเหรียญ
อันนี้พิมพ์ เจ ดี นะครับ เจ ดี กล่อง ออกเหลืองๆ
อันนี้ก็มีความ minimalism ใช่
ด้านหลัง ก็บริจาคหนึ่งร้อยบาทนะครับรับพระสมเด็จนะรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบสองปีหนึ่งองค์นะครับที่วัดระฆังนะครับ นะครับสมทบทบทุนนะมูลนิธินะครับสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี
ดีค่ะ
มาด้านนี้จะเป็นนะพระปรางวัดระฆังนะครับนะ เนี่ยตรงนี้นะครับ เดี๋ยว เราไปกราบพระประธานยิ้มรับฟ้าด้านในกันนะครับ นะบริเวณวิหารด้านในนี้นะครับ นี่ด้านในนี้จะเป็นพระประธานยิ้มรับฟ้านะครับนะ นะครับนี่ด้านในนี้เลย นะครับ หลังจากกราบพระประธานยิ้มรับฟ้ากันแล้วนะ ก็อย่าลืมนะครับนี่เข้ามาด้านในนี้นะจะมีนะครับ วิหารเล็กๆนะครับผมนะไปกราบอดีตเจ้าวาดกันได้นะครับหนึ่งในนั้นก็จะเป็นสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ นี่ด้านในวิหารตรงนี้นะครับนะ ตรงกลางก็จะเป็นสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ ถัดจากวิหารตรงนี้นะออกจากทางประตูพรหมรังสีนะครับ นะฮะก็จะเป็น อ่า นี่ระฆังองค์ใหญ่อยู่ด้านนี้นะครับนะ นี่มีระฆังองค์ใหญ่ด้วยด้านนี้นะครับผมนะด้านหลังก็จะมีจุดบูชาวัตถุมงคลอีกจุดหนึ่งเป็น รุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดปีนะครับผมนะ นี่ นะครับรุ่นร้อยห้าสิบเอ็ดปีจะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับตรงนู้นก็จะเป็นติดแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมก็มี รูปเหมือนสมเด็จโตนะองค์ใหญ่อยู่ด้านนู้นนะครับนะเดี๋ยวเราพาไปชมกันนะครับ ตอนนี้เราไปดูวัตถุมงคลนะรุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดปีก่อนนี่มีระฆังองค์ใหญ่อยู่ด้านนี้นะครับผมนะหอระฆังอยู่ด้านในนู้นนะครับทุกคนนะแล้วก็มีพระปราง นะครับผมนะ นี่ นี่พออ้อมมาด้านหลังแล้วนะครับตรงนี้นะก็จะเป็นจุดบูชาวัตถุมงคลรุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดปี อยู่ด้านนี้เลยนะครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับจุดบูชาวัตถุมงคลของวัดระฆังโฆสิตาราม นี่ด้านในก็จะเป็นเอ่อ อันนี้เหรียญรูปเหมือนนะครับนะเจ็ด เจ็ดเซนติเมตรนะ สองพัน บาทนะครับนี่ นะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับผมนะแล้วก็อันนี้เนื้อเงินเนื้อเงินสี่เซนนะ ห้าพัน บาท มีเลขโค้ดกำกับด้วยนะครับผมทุกคนนะนะมีเลขโค้ดด้วยอันนี้อ่า ห้าพัน บาทเนาะเนื้อเงินอันนี้เนื้อนวะสี่เซนนะครับ สองพัน บาท นะครับ องค์เล็กลงมานะองค์เล็กลงมาสี่เซนนะ ห้าร้อยบาทนะครับสำหรับเนื้อทอง เอ่ออันนี้น่าจะ ผิดหรือเปล่า นะครับเนื้อเงินเนื้อเงินอยู่ตรงนี้ อันนี้ สามพัน บาทน่าจะ สามพัน บาทนะน่าจะสลับที่กันนะครับ นี่อันนี้เป็นเนื้อเงินนะเนื้อเงินนะเนื้อเงิน สามพัน บาทแล้วก็อันนี้เป็น เนื้อนวะนะครับโคดนอหนูนะครับนะ เนื้อนวะก็จะอยู่ที่หนึ่ง หนึ่งพัน บาทนะครับเนื้อทองแดงหมดแล้วนะ เนื้อทองแดงไม่มีเลยนะครับ ส่วน เนื้อสำริดนะครับพิมพ์คะแนนนี่ไม่มีแล้วนะครับนะก็จะมีปกโพ นะครับปกโพ หนึ่งพัน บาท นะครับแล้วก็พิมพ์ฐานแซม หนึ่งพัน บาท นะเนื้อสำริดนะครับผมแล้วก็เกศบัวตูม หนึ่งพัน บาทนะครับ นะจะโค้ดจะเป็นสอดเสือนะสอดเสือ แล้วก็ อันนี้เป็นพิมพ์เจดีนะ หนึ่งพัน บาท นะครับแล้วก็เป็นทรงนิยมนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ เนื้อสำริดนะครับต่อไปเป็นโซนเนื้อนวะนะครับเนื้อนวะพิมพ์คะแนนห้าร้อยบาทนะครับ อันนี้ปกโพ หนึ่งพันสองร้อย เนื้อนวะนะครับ นะมีนอนหนูนะฐานแซมนะครับ หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็ บัวตูมนะบัวตูม หนึ่งพันสองร้อย นะครับ แล้วก็เจดี หนึ่งพันสองร้อย อืมอันนี้พิมพ์นิยมนะพิมพ์นิยมนวะพันห้า นะครับด้านนี้ก็จะเป็นรูปเหมือนนะรูปเหมือนขนาดห้านิ้วนะทองด้าน ห้าพัน บาท แล้วก็ลมดำ ห้าพัน นะครับขนาดเล็กสามนิ้วนี่สามนิ้ว สองพันห้า นะครับ ลมดำก็ สองพันห้า อันนี้ หนึ่งจุดห้า นิ้ว หกร้อย นะพระประธานยิ้มรับฟ้านะห้านิ้วนี่ แปดพัน บาท อันนี้ปิดทอง หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับถ้าสามนิ้วก็ สี่พัน สี่พันห้า อันนี้ลมดำลมดำสาม สามพันห้า นะครับ อันนี้ก็เป็นพิมพ์คะแนนนะพิมพ์คะแนน เนื้อโลหะนะครับชุดสามองค์นะทองคำเงินทองแดงนะหมื่นเจ็ด มีเลขโค้ดกำกับด้วย นะครับ นี่ร้อยห้าสิบเอ็ดปีอันนี้ก็เป็น เม็ดแตงนะ ชุดสามชุดสามเหรียญนะ ทองคำเงินทองแดงนะหมื่นเจ็ด นี่ก็เป็นพิมพ์คะแนนนะพิมพ์คะแนน ชุดห้าองค์นะ หนึ่งพัน บาทนะเป็นพระผง อันนี้ปรกโพ ปรกโพนะสองร้อยบาท บัวตูม บัวตูมนะสองร้อย ฐานแซม ฐานแซมสองร้อย เจดีสองร้อย พิมพ์นิยมสามร้อย อันนี้ก็เป็นอ่า สิบสองนิ้วนะทองด้านสองหมื่น นะครับแล้วก็มีเก้านิ้วด้วยนะ เป็น รูปเหมือนสมเด็จพุทธจารย์โต แล้วก็ลมดำ ต้นร้อยห้าสิบเอ็ดปีนะจะอยู่ด้านหลังนะครับผมนะ ก็ อยู่ตรงนะ ตรงนี้เลยนะนะครับอยู่ระฆังองค์ใหญ่เนี่ยหลังระฆังองค์ใหญ่นะครับ นะครับใครที่สังเกตระฆังองค์ใหญ่ด้านหน้านะครับติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับป้ายใหญ่ๆตรงเนี้ยนะ นะครับ เดี๋ยวเราไปดู ด้านหน้ากันต่อนะครับจะมี รูปเหมือนสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีอยู่ ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับผมนะ นี่ ก็ครั้งก่อนก็พามาถ่ายรีวิวตรงนี้นะตรงโรงเรียน นะครับผมที่มีการประกวดนะพระเครื่องนะครับผมนะพระบูชาไทยนะนะครับบริเวณนี้โรงเรียนสตรีวัดระฆังนะครับผมนะ นี่ตรงนี้เลยที่มีการ จัดงานนะครับผมนะ ก็เป็นครั้งแรกนะที่ เป็นการจัดงานที่อยู่บริเวณวัดระฆังนะครับผม นี่ถึงกันแล้วแม่น้ำเจ้าพระยานะครับนะมีท่าเรือนะท่าช้างวัดระฆังอยู่ตรงนี้นะครับผม นะแล้วก็มีสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีองค์ใหญ่อยู่ด้านนี้มากราบสักการะกันได้นะครับผมนะมาเคาะระฆังตรงนี้นะ นี่นะครับ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี นะครับ นี่อันนี้ก็เป็นคณะหนึ่งอ่ะทุกคนนะข้างในมีพิพิธภัณฑ์อยู่แต่เขาไม่ได้เปิดนะครับ นะก็เลยไม่ได้เข้าไปดูเลยนะครับ นี่บริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาตรงข้ามก็เป็นวัดพระแก้วนะพระบรมมหาราชวังนะครับนะ อยู่ตรงข้ามเลย นี่นะ นี่แม่น้ำเจ้าพระยาโอ้น้ำเชี่ยวมากวันนี้นะครับ นะครับ นี่ถ่ายบรรยากาศกันให้ชมนะนี่วัดระฆังโฆสิตารามป้ายอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับนะวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ นี่บรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยานะครับตรงข้ามเป็นพระบรมมหาราชวัง นะครับ วันนี้เรานั่งเรือข้ามฟากนะไปวัดระฆังนะ ตรงข้ามโน้นนะครับทุกคน นู่นเลยวัดระฆัง อยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยานะ ถึงกันแล้วนะครับวัดระฆัง รอเรือเทียบท่า โรงเรียนสตรีวัดระฆัง ถึงแล้ว นี่นะครับท่าเรือวัดระฆังนะ เป็น รูปสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีองค์ใหญ่ อยู่ด้านนี้ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับอัปเดตราคาวัตถุมงคลกันนะนะครับ นะครับสำหรับวัดระฆังโฆสิตารามก็ยังมีให้เช่า รุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบสองปีแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดปีนะให้เราได้เช่าบูชานะเก็บสะสมกันนะครับนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ